ดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วนอุทยานพนมสวายครับ วันนี้จะพามาดูว่าบรรยากาศนะครับ ที่วนอุทยานพนมสวายนะครับ วันนี้ได้ข่าวมาว่ามีการจัดกิจกรรมวิ่งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณทางด้านบนนะครับ ที่จัดงานก็จะอยู่ทางด้านล่างนะครับ วันนี้เราจะมาดูว่าบรรยากาศทั่วไปนะครับ บนลานจอดรถตรงนี้นะครับ มีคนมาเยอะหรือยังนะครับ มองมองไปเห็นนะครับ ก็มีเห็นมีกางเต็นท์แล้วก็มีนะครับ ครับเราก็เดินทางผ่านมานะครับ ผู้จัดงานก็จัดเตรียมนะครับ อุปกรณ์อุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับนี่เป็นชูชีพนะครับ ก็จะมีฐานที่กระโดดนมกระโดดน้ำนะครับนี่นะครับลานจอดรถตรงนี้ก็ผู้คนก็เตรียมมา มากางตรงกลางเต็นท์นะครับ อันเยอะเลยนะครับตอนนี้ เห็นนาชิมานอนทึ่ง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 เขาสวายครับนาชิมาจากหลายจังหวัดครับพี่น้อง น่าจะมาจากหลายจังหวัดด้วยนะครับ ครับนักวิ่งกันนะครับเนี่ย ทางด้านซ้ายมือผมก็จะเป็นลานกลางเต็นท์นะครับ ตอนนี้เริ่มเริ่มกางเต็นท์กันแล้วนะฮะเริ่มกางเต็นท์นะฮะเดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศบนเขาสวายนะครับตอนนี้ครับนักวิ่งต่างๆก็มากางเต็นท์นอนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาถามกันเลยครับว่ามาจากจังหวัดไหนครับ พี่มาจากจังหวัดใดครับเนี่ย
บุรีรัมย์ครับ
มาจากบุรีรัมย์นะครับ มาวิ่งโดยเฉพาะเลยนะครับ
มามาถ่ายรูปครับ
มาถ่ายรูปนะครับ
ช่างภาพ
แปลว่าที่กางเต็นท์อยู่นี่ช่างภาพหมดเลยป่ะครับ
ไม่แน่ใจต้องต้องถาม
อ๋อครับ
น่าจะนักวิ่งซะส่วนใหญ่
นักวิ่งประเทศไทยก็มีนะครับ มามาจากลาวป่ะครับ <laughs> นี่นะครับ มากางเต็นท์นอนกันนะครับ บรรยากาศดีดีครับทั้งทึ่งโอ้ครับไอ้มาจากอุบลป่ะครับ ครับ ฟังสำเนียง มาจากอุบลนะครับ มาถ่ายรูปป่ะครับ
ครับมาถ่ายรูป
อ๋ออันนั้นเพิ่นมาถ่ายรูปถ่ายกล้องถ่ายรูปไอ้มาถ่ายกล้องป่ะครับ <laughs> อันนี้
อันนี้ถ่ายกล้อง อันนั้นถ่ายรูป อันนี้ถ่ายรูป
ครับ ตอนนี้ถ่ายรูปนะครับ ถ้าถ้าอุบลวรินทร์เนี่ยรูปเนาะอืมนะครับนี่ครับกางเต็นท์นะครับ แต่ว่าเห็นอยู่นิ่งๆครับว่าเห็นเพิ่นดินเพิ่นหยังครับเขาบอกว่ากางเต็นท์เนาะ <laughs> นี่นะครับกับบรรยากาศของวนอุทยานพนมสวายนะครับ อยู่ทั้งผู้นะครับเขาสวายนี่ครับแรงๆอย่างสิครับอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ตอนนี้ก็มีเต็นท์อยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านับด้วยสายตากับประมาณยี่สิบห้าหลังนะครับนี่นะครับก็จะมีทั้งนักวิ่งมืออาชีพบ่มืออาชีพนะครับ นักอยากวิ่งก็มีนะนักอยากวิ่งเนี่ย คือผมนี่ก็ใส่เสื้อวิ่งมาแต่ว่ามื้ออื่นอาจจะนอนนะครับ
อากาศดีครับนอนนอนเว้น
อากาศดี โอ้มาจากศรีสะเกษบ่ครับ
ครับแม่นครับ
นี่ครับฟังภาษาศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกันนะครับนี่ครับ ภาษาทางอุทุมพรเนาะครับ
ใช่อู้รู้เลยแม่นครับอุทุมพร
เนี่ยครับสำเนียงสำเนียง
ครับ
สำเนียงศรีสะเกษอันนั้นสำเนียงอุบลแตกแตกต่างกันครับ
ผมว่าจะใส่ โอ้โหเลยเนาะ
เบิ่งไกลๆนึกว่าไอ้จอนนี่ครับนะครับเบิ่งไกลๆนะครับ สำเนียงสำเนียงอุบลสำเนียงอุดรสำเนียงชัยภูมิเนี่ยต่างกันนะครับเป็นลาวคือกันแต่ว่า กาเป็นสำเนียงต่างกันอ้ายวิ่งแล่นจักกิโลครับมื้ออื่น
ว่าสิเรียนสิบสิบสองครับสมัครไว้สิบสอง
อ๋อสมัครไว้สิบสองสีแล่นฮอดอยู่สิบสองฮอดเลยเนาะ
บ่บ่
นี่ <laughs> วิ่งเที่ยวเนี่ยมันแตกต่างกับวิ่งธรรมดาจังไหนครับวิ่งไปเว้าสู้กันฟังไปบ่ครับเที่ยวบอกจังซี่บ่คือจังได
บ่ฮอดก็ย่างครับ บ่รู้เลยครับ <laughs> ผมเคยแล่นแต่ทางเรียบเลยครับ
อ๋อเล่นทางเรียบ
อันนี้ลองเบิ่งครับลองเบิ่งซื่อๆครับ
อ๋อมาเป็นปีแรกบ่ครับ อ๋อครับผม
แต่แล่นทางเรียบแล่นทุกอาทิตย์แหล้วครับ
อ๋อปกติก็แล่นอยู่แล้วเนาะ
ได้ได้หลายแล้วขี้คร้านแล้ว เปลี่ยนใหม่ก่อนครับ
อ๋อครับ คำมักบรรยากาศนี่แหละอ้าย
เมียเราพามาครับ
โอ้บ่ครับ มาจากอุทุมพรที่กันบ่ครับ
เอ้ยอู้แจ๋วเลย
โอ้สวัสดีครับ
ครับมาหาเบิ่งผู้สาวแถวสุรินทร์นี่แหละครับมัน
นี่เลยครับ จุดประสงค์นี่เนาะมาวิ่งมาแล่นนี่เนาะ
มัน
มาเบิ่งผู้สาว
หน้าตาคือแถวศรีสะเกษบ่
หน้าตาคือแถวศรีสะเกษ อื
แม่นจั่งใด
มหน้าตา <laughs> ศรีสะเกษก็สิบ่คือสุรินทร์บ่คือสุรินทร์ปานใดเนาะ
จากเบิ่งผู้สาวแถวสุรินทร์กับสาวแถวแถวศรีสะเกษสิคือกันบ่
อ๋อนี่ล่ะ คือบรรยากาศ
เรียกจั่งใดคะ
ศรีศรีสะเกษก็สิมีหลายเผ่าหลาย
อืม
พันธุ์ ก็สิมีส่วย
สวย
เขมร ลาวเยอ
เขมร ลาวเยอ
ครับ
ครับ
มีลาวชัยภูมิก็มีค่ะ
ชัยภูมิก็มีบ่ครับ ชัยภูมิก็มีบ่
ชัยภูมิเพิ่นเพิ่นคนชัยภูมิค่ะ
อ๋อเป็นคนชัยภูมิ อ๋อเพิ่นเป็นคนชัยภูมิเนาะเออบ่ค่อยมีแสงพี่น้องก็เลย
ครับผม
เนี่ยเปิดแสงให้เพิ่นแหละครับ
ครับผม
ตั้งใจมาแล่นบ่ครับนี่
ก็ตั้งใจมาแล่นครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับก็ผู้ใดอยากมาลอง วิ่งเทรลที่วนอุทยานพนมสวายก็ขอเชิญชวนนะครับ
อืมต้นนี้น้อยนี่แล่นน้ำบ่มื้ออื่น
ตัวนี้บ่ได้แล่นครับรอ
แล่นบ่หรือว่าสินอนเฝ้าเต็นท์
นอนเฝ้านอนท่าอยู่เต็นท์นี่แหละครับ
อ๋อนะครับ มาจากอุทุมพรก็มีนะครับมื้ออื่น
ครับผม หม้อง
มาจากบ้านไหนครับอุทุมพร
หม้องเที่ยวหม้องเที่ยวก็มีหลายครับ อุทุมพรนี่อยู่แถวในอุทุมพรนั่นล่ะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
วัดป่าศรีมงคลรัตนารามจังซี่บ่
วัดป่าศรีมงคลนั่นอยู่ตำบลโคกจานออกจากอุทุมพรไปอีกประมาณ
หกจาน
สิบห้ากิโล
ครับ
ครับ ก็ แหล่งท่องเที่ยวใหม่ขึ้นชื่ออุทุมพรก็ขอเชิญชวนได้นะครับ
อ่าวัดสากำแพงใหญ่สากำแพงน้อย
วัดสักกำแพงใหญ่สักกำแพงน้อย
ครับ
วัดล้านขวดสอง
บ่อยู่ไสครับนี่
อยู่อุทุมพรนะครับ
มีแล้วบ่ครับตอนนี้
ครับวัด วัดบ้านหนองด้วน วัดป่าล้านขวด
อ๋อ
วัดล้านขวดสองอุทุมพร
อ๋อ
ล้านขวดหนึ่งอยู่ที่ขุนหาญ
ครับ
ล้านขวดสองอยู่ที่อุทุมพร
ตอนนี้กำลังเสร็จป่ะครับหรือว่าเสร็จแล้ว
ตอนนี้ก็เสร็จไปได้เยอะแล้ว
ครับ
มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายอีกเยอะแยะแต่ยังไม่ถูกเปิดเผยสู่สาธารณะ
อ๋อ ว่าอยู่ใกล้ห้วยทับทันด้วยเลยเนาะ
ห้วยทับทันครับของกินไก่ย่างห้วยทับทันก็
ไปกินไก่ย่างแล้วก็ไปอะไรนะ ปราสาทบ้านปราสาทด้วย
ปราสาทก็มีเยอะแยะครับ
เนาะ
ร้านไก่ย่างก็โอ้อร่อยเยอะหลายร้าน
เป็นกิโลเมตรเลยเนาะสองฝากฝั่งถนนเนาะ
อืมครับ ร้านไก่ย่างก็หลายร้านอร่อยครับต้องต้องไปลองดู
เนาะ ครับมาเรียนครั้งแรกหรือว่าครั้งที่สองครับเนี่ย
ตัวนี้มาแล่นครั้งแรกครับ เทรลนี่
อ๋อเที่ยวดีเที่ยวแรก
เทรลเทื่อแรกครับ แต่ว่า
อืมครับ
แล่นแบบอื่นก็แล่นอยู่
อืม
แล่นหนีเมียแล่นไล่
ไอ้ยะ <laughs>
ผู้สาวแล่นไล่หยังก็แล่นอยู่
แลนนำผู้สาวเนี่ยเป็นตะแลนอยู่
แล่นนำแล่นนำผู้สาวนำสนามแล่นซื่อๆดอก แล่นตามก้นเขาแล่นบ่ทันเขา
อ๋อครับ มาทางเขาดอกเนาะ
<laughs>
ผู้สาวก็แล่นตาม
ผู้สาว
แล่นตามช่างภาพ
ผู้สาวก็แล่นตามช่างภาพ
อืม <laughs>
<laughs>
นี่แหละว่ากันไปเนาะมาเป็นปีแรกเนาะครับ
ครับ ครับผม <chuckles>
ผมเห็นบรรยากาศการกางเต็นท์พี่น้องเบิ่งนะครับ
ครับผม
กางเต็นท์โอ้แสงบ่ฮอดเนาะนี่ครับว่าเป็นหยังครับนี่บรรยากาศกางเต็นท์นะครับพี่น้องครับอืมคักได้นี่บรรยากาศ
บรรยากาศดี
ครับถ้าผู้บ่าวทางอุทุมพรเห็นวิดีโอนี่ก็ฝากความคิดฮอดกันเบาลงเบาย่งอุทุมพร
<chuckles>
นี่อล่างสะอ้อนไปหาเฮ็ดก็ได้เงินเดือนละแสนสองแสน
อะไรซ้อนแบบ <chuckles>
เนาะเป็น เอฟ ซี เพิ่นอยู่เนาะ
หาเห็ดเทื่อละแสนสองแสน
เดือนละแสนสองแสนพอดีเพจอลางสะออนนั่น
เอาไปไต่ไฟหา
ผม
เออไปไต่ไฟหาเบิ่งอยู่เนาะ
ผมว่าการหาเห็ดนี่น่าสิเปิดเป็น
อืม
unseen ได้ล่ะ
หุยอันซี่เหรอครับนี่
เพราะว่ามีระดับแชมป์อุทุมพรคนหนึ่ง เชื่อบ่ครับ
ครับ
ผมไปแล่นตอนเช้า <chuckles> ผมไปแล่นตอนเช้าๆนี่หกโมงเช้า
<laughs> ครับ
เพิ่นสิออกจากป่ามาแล้ว เพิ่นสิเข้าตอนหกทุ่มซุมื้อ
โอ้ โอ้บ่ครับไปหาเห็ด
เข้าหกทุ่มซุมื้อพอแต่ออกจากหกทุ่มหกโมงเช้ามาปุ๊บ เต็มสองตะกร้าออกมาแล้ว
โอ
ผมต้อ้งไปสั่งไว้ เอาเห็ดนั่นเห็ดนี่ไว้เด้อ
อืม
ผมจะเอาเทื่อละโลสองโลนั่นนะครับ
ครับ โอ
แล้ว
้
ผู้เฒ่าผู้นี้เพิ่นสิอยู่กับป่านี่ <laughs> ตั้งแต่น้อยๆ
โอ
เพิ่นสิรู้ทุกเกือบทุกจุดในป่านี่
้ โอ้
ว่าเห็ดสิขึ้นอยู่จุ่มใดจุ่มใดจุ่มใดนั่นนะ
โอ้ครับเป็นผู้
อืม เป็นเป็นผู้เชี่ยวชาญ
เป็นปราชญ์เรื่องเห็ดโอ้สุดยอดเลย
ตัวจริงเลยป่าหาเห็ดเลย ครับผม
ครับนี่แหละ
ถ้าถ้าใครมีโอกาสไปบ้านอาลางก็ไปตามหายายคุณยายได้
ครับ
แต่ผมไม่รู้ชื่อ
บ้านอาลางนี่คือคุณยายนี่ก็คือน่าจะเป็นแม่ยายของเพื่อนผมหรือว่าเป็นแม่ของเพื่อนผมเพื่อนผมนี่ชื่อยง เบาย่งเจ้าของเพจอล่างสะออน
คือบ้านของคุณยายนี่จะอยู่หลังรองสุดท้ายของหมู่บ้าน
อ๋อ
หลังรองสุดท้ายแต่ไม่รู้ว่าแกชื่ออะไร
อ๋อ
หลังรองสุดท้าย ถ้าไปหาก็หลังรองสุดท้ายก่อนที่จะออกไปป่าบ้านอาลางนั่นแหละครับ
อ๋อครับอืมนี่ละเซียนหาเห็ดอยู่แถวบ้านอาล่างเนาะ
ครับ เซียนหาเห็ดผมไปวิ่งวิ่งจากอุทุมพรไปบ้านอาลางประจำ
อ่า อ๋อ
แล้วก็จะไปสั่งเห็ดแก
โอ้หาเห็ดบ่แม่นยายอหย่างเนาะอยู่ในเพจบ่าวยงเพิ่นไปหาเห็ดอยู่
ครับ แล้วสิปั่นจักรยานไปหกทุ่มทุกมื้อ
โหบ่ครับ
ครับผม
เห็นได้เนาะออกมาเนาะอ๋อ
ได้ครับได้ทุกวัน ไม่รู้แกไปหาอยู่มุมไหน
เนาะ
ผมเข้าไปยังไงก็หาไม่เจอ
<laughs> โอ
ครั้บ
เนาะ
ก็
ครับ
ดีครับถ้าเป็นกิจกรรมวิ่งหาเห็ดก็ยัง ก็ดีครับผมถ้าได้จัด
เนาะ <coughs> ครับ ผมคิดว่าถ้าเป็นกิจกรรมแบบวิ่งทุ่งกุลาอย่าร้องไห้อันนี้ผมคิดในใจเนาะ
ครับ ครับ
ทุ่งกุลาอย่าร้องไห้นี่ก็คือการวิ่งไปเกี่ยวข้าว
ครับ
วิ่งไปเกี่ยวข้าวหนึ่งกิโลเมตรให้เกี่ยวหนึ่งมัด
โอ้
หนึ่งหนึ่งฟ่อนนะนะ
โอ
แล้วก็ใช้ตอกมัดมัดอ่า
้ ครับ
ถ้าสิบกิโลก็สิบมัด
ครับ
โดยใช้เกี่ยวเกี่ยวข้าวนะครับ
อืม
แล้วทีนี้ถึงกิโลที่สิบหรือว่าถึงกิโลครึ่งอ่าสมมติว่าสิบกิโลก็เกี่ยวไปเอ่อสิบฟ่อนอย่างนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็ขากลับก็ให้แบกกลับมา
ครับ เหมือนกับหลาย ๆ ที่ปะวิ่งเก็บขยะ
เนาะ
วิ่งทำความสะอาดวิ่งนั้นวิ่งนี้ วิ่งให้มันเกิดประโยชน์
อืม ครับเพราะว่าผมเห็นพื้นที่บ้านเราเนี่ยมันเป็นทุ่งกุลา
<chuckles> ครับ
ทุ่งกุลาร้องไห้แต่ตอนนี้ไม่ร้องไห้แล้วปีนี้ข้าวนี่โอ้เข่าออกหลายเนาะปีนี้เนาะ
<chuckles> ครับ
โอ้เข่าออกหลายอีหลีปีนี้ทุ่งกุลาอย่าร้องไห้
อืม ครับ
ผมคิดอยู่แต่ว่ามันจะเป็นความฝันที่เป็นจริงหรือเปล่า
ครับ
เนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็วิ่งสวายก่อนเนาะพรุ่งนี้
วิ่งสวาย
ตื่นวิ่งกี่โมงครับ
ก็ตื่น ก็ปกติก็ตื่นตีสี่ตีห้านี่แหละครับ ตื่นตี
อ๋อ
ตื่นตีสี่มาเตรียมผลไม้ก่อน
ครับ อ๋อ
เตรียมผลไม้หลังจากวิ่งเสร็จปุ๊บ
ครับ
แล้วก็มากินผลไม้ต่อ
อ๋อ
นั่นแหละครับ คือ ต้องหนึ่งอากาศต้องดีสถานที่วิ่งนะครับอากาศต้องดี
ครับ
อาหารต้องดี
ครับ
แล้วสุขภาพอะไรดีตามมาหมดเงินทองก็จะไหลตามมา
ครับ นี
ใช่ไหม
่คนวิ่งก็จะอารมณ์ดี
อารมณ์ดี แล้วก็มีกำลังทำงานหาเงิน
เย่
เงิน
เออ
มันจะมาแบบถ้าเราทำใจให้เราดี
ครับ
กายดี ทุกอย่างดีหมด เงินก็จะตามมาไหลมา
นี่ นี่แมนความอายบาทนี่แหละครับขอบคุณหลายๆครับเอฟซี
<chuckles> ครับ
แฟนคลับนักวิ่งจากทาง
อุทุมพรครับขอบคุณมากคร
อุทุมพรพิสัยครับ ขอบคุณคัรับขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ สุดยอด
<laughs>